เฮ็ดหยังแม่เฒ่าอะนะ
ก้อยหอยหยังวะ
ก้อยหอย
ผักขิงขิงหญ้าก็มี โอ้ย เข้ามา เข้ามา ถ้าอย่างนี้มันก็หมดไป มันบ่เข้านะ ได้หยังได้หยัง
เนาะ และก็สิมีพ่อแม่พี่น้องถามมาหลายๆ คนถามมาเนาะว่า บ่าวพร ลูกหลานเพิ่นไปไสคือบ่เห็นมาเบิ่งมาแยงเนาะ ก็คือบ่าวพรจะอธิบายบ่อนนี้เนาะพี่น้อง ก็คือยายใบนี่เพิ่นเป็นคนแขวงคำม่วนช่วงนั้นเนาะ และบัดนี้สามีคนแรก สามีคนที่ 1 เพิ่นนะ เป็นคนหมู่บ้านเขตแถวบ้านเพิ่นแขวงคำม่วนนั่นแหละเนาะพี่น้อง และมีลูกชายนำกันคนหนึ่งเนาะ มีลูกชายนำกันคนหนึ่ง เดี๋ยวบ่าวพรจะเล่าย้อนอดีตไปเนาะพี่น้อง ที่เพิ่นเล่าให้บ่าวพรฟังเนาะ เผื่อพ่อแม่พี่น้อง FC ยังบ่ฮู้ที่ไปที่มาเนาะ ได้ลูกนำกันคนหนึ่งเป็นผู้ชายเนาะ แล้วก็ผัวได้เสียชีวิตไปเนื่องจากป่วยนี่แหละเนาะพี่น้อง หลังจากนั้น และเพิ่นมีอ้ายเพิ่นมาเอาเมียอยู่บ้านซอกหวาง อ้ายของยายใบเนาะ และบัดนี้อ้ายได้ยินข่าวว่าสามีของน้องเสียชีวิต และอ้ายแหละเอาหลานกับยายใบมาอยู่นำบ้านซอก บ้านซอกทางสะหวันนะเด้พี่น้อง หลังจากนั้นน้องก็เลยได้สามีใหม่คนบ้านซอกเนาะ ได้กันอยู่สักระยะหนึ่งนี่แหละ ตามที่เพิ่นเล่า สักระยะหนึ่งก็บ่ค่อยมีลูกนำกัน แล้วก็เลยเลิกลากันบัดนี้ เลิกลากัน แล้วก็ผู้เป็นอ้ายของยายใบก็เสียอยู่บ้านนั่นเนาะพี่น้อง และบัดนี้ยายใบก็มีสามีคนที่ 3 อีก คนที่ 3 ก็คือบ้านนากอย นากอยใหญ่เนาะ และก็อยู่นำกันหลายปีเนาะ ก็จนเฮ็ดเฮือนซานเนาะพี่น้อง เฮ็ดเฮือนซานอยู่บ้านนากอยใหญ่นั่นแหละเนาะ และผัวเพิ่นก็เลยเสียอีก หากบ่มีลูกนำกันเนาะพี่น้อง มีแต่ลูกกับผัวคนแรกที่ตามมาแหละเนาะ ลูกชายของเพิ่นหั้นนะ ผัวเสียแล้วบัดนี้ผัวเสียอยู่บ้านในเนาะ เพราะว่าหมู่บ้านยายใบนี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นจะเอิ้นว่าบ้านนากอยน้อย บ้านนากอยใหญ่เนาะ ยายใบนะอยู่บ้านนากอยใหญ่บ้านสุดพุ่นเนาะพี่น้องและบ้านนี้ ผัวเพิ่นเสีย เพิ่นก็เลยม้างเฮือนจากในบ้านมาอยู่บ้านน้อยเนาะพี่น้องก็คือบ้านเพิ่นอยู่ปัจจุบันนี่แหละเนาะที่เฮือนเพิ่นตั้งนั่นแหละเนาะพี่น้องที่เฮือนเพิ่นตั้งกันอยู่ผู้เดียวเนาะมาได้ลูกชายเพิ่นก็ได้เมียเนี่ยได้เมียแล้วก็ไปอยู่เฮือนเมียนะพี่น้องเนาะไปอยู่เฮือนเมีย แล้วก็ถามว่าเพิ่นมีลูกหลานบ่ก็มีเนาะพี่น้องลูกหลานก็ คล้ายๆแบบว่าลูกหลานก็คนบ่มีอิหยังประมาณนี้แล้วก็แม่เฒ่าใบหรือว่ายายใบนี่เพิ่นก็ อันแบบว่า คล้ายๆแบบว่า เพิ่นก็บ่อยากวุ่นวายกับผู้ใดแน่เนาะเพิ่นน่ะบ่อยากวุ่นวายกับผู้ใด เพิ่นก็มักอยู่คนเดียวเพิ่นอิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะและมี FC บางคนก็ถามว่าลูกหลานเพิ่นเบิ่งแยงอยู่บ่บ่พรก็เบิ่งก็เบิ่งเพิ่นผ่านนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าลูกหลานก็บ่มีลูกหลานก็เป็นคนทุกข์ยากแบบนี้หั้นนะลูกชายก็มีลูกมีหลานหลายคนหลานก็กระแจกกระจายกันไปเนาะเพิ่นก็อยู่คนเดียวคือปัจจุบันนี้เนาะพี่น้องเรื่องราวของเพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องก็คือยายใบนะมีลูกชายคนเดียว ลูกชายก็กับสามีเก่าคนที่หนึ่งเพราะว่าเพิ่นมี สามสามีหรือว่าสามผัวเนาะ ผัวคนที่สองน่ะบ่ได้เสียชีวิตแต่เลิกกันเพิ่นว่าช่วงนั้นยายใบก็คือแบบ เพิ่นก็ใจใหญ่พอสมควรเนาะคือผัวบ่ได้ดังใจคือเพิ่นจะเลิกไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็อยู่คนเดียวเนาะ จังใดก็ตามแต่เนาะพี่น้องจังใดก็ตามแต่เนาะก็ถือว่าเพิ่นก็เดินทางฮอดนี้แล้วและพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนเลยที่คอมเมนต์เข้ามาในคลิปของบ่าวพรบอกว่าบ่าวพรไปลองสอบถามลูกหลานเพิ่นดูว่าเพิ่นเป็นหยังคือบ่เบิ่งเนาะเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้านะพี่น้องเอาไว้โอกาสหน้าโอกาสในถ้าบ่าวพรพ้อเพิ่นแล้วบ่าวพรสิสอบถามแล้วก็สิสัมภาษณ์เพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่มาเบิ่งยายใบหรือว่าเป็นหยังคือบ่เบิ่งยายหรือว่าจังใดเนาะหรือว่าแบบยายมักอยู่คนเดียวบ่หรือจังใดหรือว่าลูกหลานแบบอึดข้าวคือกันแล้วแบบเลี้ยงยายบ่ไหวแล้วก็เลยปล่อยเพิ่นไปซั่นบ่เนาะเดี๋ยวมื้อหน้าเนาะพี่น้องมื้อหน้าฮู้คำตอบถ้าบ่าวพรเห็นลูกหลานเพิ่นบ่าวพรสิไปสอบถามเนาะเอาละพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็ขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านแล้วเด้อเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจังใดใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวพรเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวพรเฮ็ดคลิปแบบนี้ตลอดไปเนาะและก็ที่สำคัญบ่ความโฆษณาบ่าวพรเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องบ่าวพรละเล็กละน้อยเนาะซึ่งบ่าวพรก็บ่ได้ลวงลายเนาะพี่น้องก็คือเป็นการสนับสนุนคนละเล็กละน้อยเนาะ ก่อนจะลากันไปบ่าวพรสิมาเว้าเรื่องหนึ่ง บ่าวพรสิมาเล่าให้พ่อพี่น้องฟังเรื่องหนึ่งเนาะซึ่งมีดราม่าเรื่องหนึ่งนะบางคนที่คอมเมนต์ในคลิปบ่าวพรเนาะบอกว่าบ่าวพร เป็นหยังเจ้าคือแบบเว้าแนวนี้คือแบบว่า เว้าคือบ่เห็นว่าโดยคือเว้าแบบแข็งๆกระด้างคือบ่เห็นเว้าคือช่องคนอื่นๆช่องยูทูบเบอร์คนอื่นๆเนาะคือบ่าวพรเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องก็คือแบบว่าหลังกล้องบ่าวพรก็เว้าแบบนี้หน้ากล้องบ่าวพรก็เว้าแบบนี้นะบ่แม่นว่าบ่าวพรสิแบบว่า แบบหน้ากล้องแล้วทำเป็นอันเว้าหวานเว้านัวแล้วหลังกล้องแล้วเป็นแนวใหม่เนาะบ่าวพรจะบ่เป็นอันนั้นเนาะพี่น้องเพราะว่ามีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นดราม่าเข้ามาเนาะพี่น้องเอาละพ่อพี่น้องบ่าวพรขอตัวลำลาไปแล้วเด้อเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะไปแล้วสบายดีและสวัสดี เพราะว่าการเบิ่งคนน่ะต้องเบิ่งภายในเนาะพี่น้องอย่าเบิ่งแต่ภายนอกเนาะบางทีภายนอกอาจจะเขาเจ้าบ่มักเว้าบ่มักปากอิหยังประมาณนี้แบบบ่มักอันเรื่องกับผู้ใดเนาะพี่น้องบางทีภายในเขาจิตใจดีก็มีแต่บางคนต่อหน้าแบบว่าเว้าม่วนยิ้มแย้มแจ่มใสคล้ายๆแบบว่าเว้าเก่งหรือว่าตอแหลเก่งแต่ลับหลังนี่ อันตรายก็มีเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่พรสังเกตนี่ผู้คนต่างๆจะมักคนที่เว้าเป็นเว้าคล้ายๆแบบ เว้าหวานเว้าเป็นอิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องแต่ในใจลึกๆน่ะหรือว่าเบื้องหลังน่ะก็ นั่นแหละเนาะ
ฝากไว้ให้คิดนะพี่น้องไปก่อน